สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cosmic Read รายการที่จะพาคุณไปเปิดตำรารักแบบโหราศาสตร์สากล สายฮาแต่แม่นเวอร์ ใครที่กำลังอยากรู้ว่า แฟนราศีนี้ต้องดูแลยังไงให้อยู่หมัด จะง้อยังไงให้อภัยไว หรือจะรับมือยังไงในวันที่งอนตุ๊บป่อง วันนี้เรามีวิธีดีๆ ครบทั้ง สิบสอง ราศีมาบอกกัน ฟังจบรับรองว่ารักนี้จะรอด รอดแบบมีรอยยิ้มแน่นอน แต่ถ้าไม่รอดก็อย่างน้อยก็ได้guideline ประกอบการตัดสินใจให้ดีกับทุกฝ่ายที่สุดนะครับ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยสำหรับท่านที่มีคู่รักราศีมังกร ถ้าคุณมีแฟนราศีมังกร บอกเลยว่า คุณได้แฟนที่ทั้งจริงจัง มั่นคง และมีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน มังกรคือราศีที่เวลาจะรักใครสักคน เขาจะมองไกลไปถึงอนาคต ไม่ใช่แค่ความรักสั้นๆ ชั่วคราว เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะอยู่กับเขาต้องพร้อมโตไปด้วยกัน หัวใจของมังกรคือความรับผิดชอบและความสำเร็จ เขาจะให้คุณเห็นว่า เขาจริงจังกับงาน จริงจังกับอนาคต และจริงจังกับความรักเหมือนกัน แต่เขาอาจจะไม่ใช่สายโรแมนติกหวือหวาเท่าไหร่ เพราะเขามักจะรักด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด สิ่งที่มังกรต้องการคือ คู่ชีวิตที่เข้าใจว่าเขามีหน้าที่ มีเป้าหมาย และบางทีงานจะมาก่อนความหวาน ถ้าคุณเข้าใจจุดนี้ คุณจะไม่รู้สึกน้อยใจง่าย ๆ เพราะเขาจะรักคุณแบบเสมอต้นเสมอปลาย ถึงจะไม่เซอร์ไพรส์บ่อย แต่ถ้าจะดูแลก็ดูแลเต็มที่ ข้อควรระวังคือ มังกรไม่ชอบคนงองแงเกินเหตุ หรือสร้างดราม่าไร้สาระ เพราะเขามองว่าชีวิตมีเรื่องให้จัดการเยอะพอแล้ว อยู่กับมังกรต้องคุยกันด้วยเหตุผล ตรงไปตรงมา และมีเป้าหมายชัดเหมือนกัน เวลาทะเลาะกัน มังกรอาจจะดูนิ่ง เงียบ ไม่อยากพูดเยอะ นั่นไม่ใช่ว่าเขาไม่แคร์ แต่เขาจะรอให้ทุกอย่างสงบ แล้วค่อยคุยอย่างมีเหตุผล ถ้าจะง้อมังกร อย่าใช้อารมณ์ แต่ให้ใช้วิธีแสดงให้เขาเห็นว่า คุณจริงใจ ยอมรับผิดชัดๆ แล้วค่อยว่ากันด้วยเหตุผล สิ่งที่แฟนมังกรไม่ชอบสุดๆ คือ ความไม่จริงใจ ความเหลวไหล หรือการเอาเรื่องส่วนตัวไปบอกใครต่อหน้า ถ้าเขารู้สึกว่าเชื่อใจไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้จะสั่นคลอนได้ง่ายมาก สุดท้าย ถ้าคุณรักแฟนราศีมังกร จงเป็นคนที่เขาเชื่อถือได้ เป็นคู่คิด เป็นแรงสนับสนุน และเป็นคนที่พร้อมจะสร้างอนาคตไปด้วยกัน คุณจะได้คู่ชีวิตที่มั่นคง และรักคุณด้วยความรับผิดชอบที่สุดในจักรวาลเลยทีเดียว
ก่อนจบคลิปขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับ ตอนนี้ Cosmic Read มีบริการวิเคราะห์ดวงส่วนตัวของท่านแบบเจาะลึก โดยเราจะส่งคำพยากรณ์ไปทางไฟล์ พี ดี เอฟ และลิงก์คลิปคำพยากรณ์ดวงของท่านคนเดียวเท่านั้นแบบ Exclusive ด้วยศาสตร์แห่งตะวันตก ราคามิตรภาพ ไว้ทั้งอ่านทั้งฟังเลยครับ ราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พี่น้องท่านใดสนใจทักไลน์ใน description ได้เลยครับ
และสุดท้าย แอดก็หวังว่า guideline นี้จะช่วยให้ความรักของทุกคนราบรื่นขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น และก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับคนข้างๆ มากขึ้นนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนหรือคนรักได้ฟังกัน จะได้เข้าใจกันมากขึ้นไปอีก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์โหราศาสตร์ดีๆ ฮ่าๆ แบบนี้ จาก Cosmic Read ของเราทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบวันนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้รักทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอิ่มอุราชื่นบานนะครับ สวัสดีครับ